สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมครับ
ดูดวงความรัก
เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่า ความรักนะคนโสดของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างอดีตเป็นอย่างไรปั๊บ อดีตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะหมายถึงเรื่องของอ่าการใช้ในเรื่องของการจัดการหลายสิ่งหลายอย่างนะแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยมันก็มีคนเข้ามามีคนที่ให้คิดให้ตัดสินใจนะมันค่อนข้างที่จะมามากหน้าหลายตามการเพราะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าความอุดมสมบูรณ์นะเรื่องของอ่าการ พบเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคนที่ มีการใช้เหตุผลการใช้ความคิดค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยจะต้องอ่ะดูซิว่าเราชอบสไตล์นี้แบบนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของความหลากหลายนะต้องมีความเปิดใจนะเปิดใจในเรื่องความรักให้ดีก็แล้วกันเพราะว่า บางอย่างก็ไม่ถูกใจเราเสมอไปแต่บางทีมันก็ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปด้วยนะทุกอย่างมันก็ต้องมีการค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆดูในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทุกสิ่งอย่างมันมีการที่แบบความหลากหลายความรู้สึกความชอบไม่ชอบอะไรก็ตามมันอยู่ที่ว่าเราก็ต้องให้กาลและเวลาและทุกๆอย่างมันจะค่อยจัดสรรไปเองอนาคตเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นประกาศนะคือหมายถึงเรื่องของการที่ทุกสิ่งอย่างเมื่อมันมีการจัดการมีการทำให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเยียวยานะไม่ว่าอดีตเราจะเจออะไรยังไงก็ตามทุกอย่างมันจะจัดสรรไปตามวัตถุนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะมาจากตามกรรมมาจากตามสิ่งที่มันควรจะเป็นทุกสิ่งอย่างก็อย่าไปอะไรอาวรณ์กับมันมากนักนะมันก็เป็นสิ่งที่หากเรายอมรับได้หากเรา ไม่คิดไม่ซีเรียสอะไรจนเกินไปความรักเราก็จะค่อนข้างที่จะไปที่ทางดีได้ด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่าสำหรับคนโสดสนิทเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดสนิทมีคนเข้ามานะไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตแล้วก็ มีการเปิดโอกาสในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นเป็นอัศวินนะคืออัศวินเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่มีความรักที่แบบมาโดยที่เราไม่ตั้งตัวเป็นพรหมลิขิตที่เข้ามาแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องแลกนะมันต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่เราไม่ค่อยชอบมันอาจจะมีอารมณ์ที่ได้คนที่บางทีเราไม่ชอบคนนิสัยเขาแบบนั้นไม่ชอบคนลุคนี้สไตล์นี้แต่มันกลับมาแต่ว่ามันจะได้อย่างอื่นมาแทนในเรื่องของความถูกใจในบางเรื่องนะไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าหากเราเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักมันก็ย่อมเป็นความรักดีได้ในอนาคตเอาซิว่าเราจัดการทำอะไรยังไงได้บ้างไพ่ขึ้นเหนือความคาดหมายขึ้นเป็นตกหลุมรักความรักครั้งนี้ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันได้รับอะไรบางอย่างที่มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปดังนั้นต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะไม่ต้องไปรีบตัดสินใจไม่ต้องไปรีบคิดขนาดนั้นค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ ค่อยๆมองในหลายๆมุมกับคนคนนี้ที่เข้ามาก็จะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพไพ่ขึ้นเป็นธาตุดินสมบูรณ์แล้วก็ระวังใจของตัวเรานะคือความรักมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องประหลาดนะบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาบางอย่างมันก็ต้องใช้ความอดทนนะอดกลั้นความเข้าใจแต่สิ่งหลายอย่างมันเป็นเรื่องของคนความคิดคนความรู้สึกคนนะไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวแต่เป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันหลอมรวมเข้าหากันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้ความพอดีในตัวของมันเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักนะเปอร์เซ็นต์สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือค่อนข้างดีมีคนเข้ามาแต่ก็ระวังใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้ก็แล้วกันมันจะได้ ไม่มีอะไรที่มันขัดต่อจิตขัดต่อใจขัดต่ออารมณ์ของตัวเราก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิปั๊บ สำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาไพ่ขึ้นในเรื่องของการรักษาใจตัวเองเยอะๆนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจการใช้ความคิดแล้วก็ต้องลงมือทำเลยทันทีเลยอย่าปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปก็แล้วกันเพราะว่ายิ่งผ่านไปใจเรามันยิ่งตกหล่นนะมันค้างคาใจค่อนข้างเยอะคิดอะไรได้ก็ตัดสินใจไปนะแต่การตัดสินใจครั้งนี้มันก็ต้องมีการใช้สติแล้วก็ใช้เหตุผลมากๆอย่าใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดเรื่องสูญเสียนะเกิดเรื่องสูญเสียตามการตัดสินใจของตัวเราได้ด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่าจัดการอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพญาพิเภกขึ้นเป็นพระพรหมนะหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ความนิ่งความสงบความเด็ดเดี่ยวนะไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะขึ้นเป็นในเรื่องของอำนาจบารมีนะสีแดงมันคือหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้มันดีทำให้มันเรียบร้อยทำให้มันถูกต้องไม่มีอะไรที่มันแย่หรือว่ามันไม่ดีขนาดนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจัดการด้วยกาลและเวลานะ เป็นทุกสิ่งอย่างมันคืออารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างเดียวเลยมันก็จะค่อยๆจัดการไปเองนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราอ่ะดูที่ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นกรรมเทพความรักความสุขแล้วก็การปิดกั้นไม่อยากฟังดังนั้นบางอย่างมันก็ควรเลือกนะเลือกสิ่งที่ดีกับใจของตัวเราแล้วก็ตัวเราเองความรักที่ดีมันจะ ย่อมอยู่คงนานคนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็ยังไงก็ ต่อให้ตายยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดีดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องค่อยๆจัดการจัดสรรในเรื่องเรื่องทุกๆเรื่องให้มันดิบดีตามที่เราต้องการตามที่เราเป็นแต่ก็ไม่ทำให้อยู่ในฐานของคนที่คนอื่นเป็นความทุกข์ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องฟังหัวใจตัวเองก่อนจัดการเรื่องหัวใจตัวเองให้ได้แล้วค่อยเดินหน้าต่อในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดก็ตามนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นเป็นอ่า พระแม่ธรณีนะหมายถึงเรื่องของการที่เราจะต้องหนักแน่นนะหนักแน่นในเรื่องของความที่ มั่นคงในความรู้สึกของตัวเราถึงแม้ว่าในสิ่งที่ทำมันจะไม่มีใครเห็นมันยังไม่สามารถบอกกล่าวหรือบอกใครได้ณขณะนี้แต่ว่าจงมั่นใจในสิ่งที่เรารู้สึกจงมั่นใจในสิ่งที่เราเห็นจงมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นนะมันทำให้ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นในอนาคตไปเองเพียงแค่ต้องรอเวลาให้มัน มีผลนะมีผลกับเรื่องของความรักที่ดียิ่งขึ้นอ่ะดูซิว่าทำอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นว่าไม่มีอะไรที่ สำคัญเท่าสิ่งที่เราพบเจอสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากระทำนะไม่มีอะไรที่มันไม่มีใครมาตอบได้หรอกว่าเอออะไรคือความสุขอะไรคือความทุกข์ของเราอะไรคือสิ่งที่เป็นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันในการตัดสินใจในการใช้ความคิดในการใช้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันก็จะค่อยๆเยียวยาค่อยๆดีไปเองอย่าไปคิดจะหงอนใจนะมันทำให้มันเหมือนเกิดเรื่องลบทางใจตัวเราเนี่ยค่อนข้างเยอะอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากอันนี้ว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นว่าบางอย่างบางทีเราก็ อ่ามันเป็นห้วงความคิดนะเป็นห้วงความคิดจิตของเรามันอยากที่จะออกจากความรักตรงนี้ไปเลยนะมันเป็นความคิดที่มันไม่มีเหตุผลมันมีแต่อารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวดังนั้นเราต้องตั้งสติตัวเองก่อนว่าโอเคความรู้สึกของเราอยู่จุดไหนอ่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรเราตอบตัวเองอย่างไรนะบางนั้นเนี่ยต้องมองให้รอบคอบเข้าไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะเสียโอกาสในเรื่องความรักตรงนี้ไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันเป็นในเรื่องของการค่อยๆจัดการค่อยๆจัดสรรเรื่องต่างๆนานาให้มันดียิ่งขึ้นไปก่อนแล้วก็รอเวลาและทิศทางเรื่องความรักของเราที่ไม่ชัดเจนจะเริ่มชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันดังนั้นก็เป็นพลังใจให้นะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีคู่ดีกว่านะคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ เจ้าชะตาปั๊บ สำหรับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการการจัดสรรความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะบางอย่างมันเป็นความผิดบางอย่างมันเป็นความที่เหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดีอะนะเหมือนเป็นการที่เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้นสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นแต่ว่าบางอย่างมันไม่ได้เห็นให้คู่เราเห็นมันเลยทำให้เกิดอาการที่เฮ้ย เราอยากที่จะได้อะไรตอบแทนในเรื่องของความรักอะไรตอบแทนในสิ่งที่เป็นความพยายามพยายามของตัวเราทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะดูสิว่าคู่เราคิดอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์เขาก็เห็นนะถึงการกระทำของตัวเราแต่บางทีเขาก็มันมันมันเหมือน มันแค่มองเฉยๆอะมันไม่ได้มองที่อ่ะเป็นเรื่องของหวือหวาอะไรเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะต้องทำกันนะแต่บางอย่างมันก็มันเป็นความที่มันเข้าใจกันคนละเรื่องเขามองเป็นเรื่องธรรมดาแต่เรามองเป็นเรื่องพิเศษดังนั้นมันทำให้เกิด แรงกระทบกระทั่งกันได้นะเกิดปัญหาได้ในบางสิ่งบางอย่างดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาแล้วก็คอยอธิบายและทำความเข้าใจกันไปนะในเรื่องของความรักจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นอ่ะดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นไก่ทองปัญหามันเกิดมาก่อนเห็นไหมปัญหามันเกิดมาก่อนทำให้เขามองรู้สึกแบบเออคุณต้องทำให้เรานะเมื่อเราทำให้เราแล้วเราจะมีความสุขเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดังนั้นเมื่อเราทำเท่าไหร่มันเท่ากับที่เดิมนะเท่ากับไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปให้เวลามันเยียวยาในเรื่องอดีตในเรื่องจิตเรื่องใจของตัวเราและเขานะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันยังคงจัดการมามีการต่อสู้ออกมาเต็มไปหมดเลยยังยังคงมีการกระทบกระทั่งกันปัจจุบันยังมีการกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างนะมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเอาซิอนาคตเป็นอย่างไรปั๊บอนาคต ขึ้นในเรื่องของการมองสะท้อนนะถึงอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะสิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรมากกว่านะเราเรียนรู้ในเรื่องอดีตอย่างไรของกันและกันเราเรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราเรียนรู้อะไรบ้างและเราจะจัดการยังไงให้อนาคตของเราเนี่ยมันไม่เกิดการแตกแยกในเรื่องของความรักมากกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกรักหรือไม่รักแต่เป็นเรื่องของการที่ปรับตัวกันยังไงมากกว่าให้ความรักมันดียิ่งขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเอาดูซิว่าทำยังไง ไพ่ขึ้นในเรื่องของดวงสมพงษ์ความรักมันมันเหนียวแน่นอยู่แล้วนะมันเป็นความรู้สึกที่มันยังรู้สึกกันอยู่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่รักถ้าถ้าไม่รักมันคงไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันต้องอยู่ในฐานที่ เข้าใจนะมันต้องเข้าใจกันและกันด้วยในความเป็นไปในความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะความง้อความงอนจิตใจต่างๆนานามันเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าหากเราไม่ปรับตัวให้เข้ากันและกันมันก็มีทางที่จะเข้าใจกันได้เลยนะครับอนุสาวรีย์ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ปล่อยวางบางอย่างมันก็ต้องปล่อยวางปล่อยทิ้งไปบางอย่างที่เราทำมันก็ทำเพื่ออะไรมากกว่านะอย่าไปทำเพื่อความตอบแทนอะไรบางอย่างเลยถ้าหากเราทำฐานที่เขามีความสุขอ่ะนั่นคือความสุขของเขาและเขาก็จะเข้าใจในความเป็นตัวเราเองและยอมอะไรกันได้ก็ยอมกันไปความรักมันจะค่อยๆ เบ่งบานที่ดีมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนมีคู่ราศีเมถุนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็จิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันจะค่อยๆเยียวยาและไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะเป็นพลังใจให้นะครับ